วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบนะครับว่า กล้อง VTR รุ่นใหม่นะครับตัวใหม่หรือสายการผลิตใหม่ที่ฝาสีดำเนี่ย ความคงทนความคงทนความ แรงรีคอยการทนของแรงรีคอยหรือว่าการ ว่ากล้องเคลื่อนหรือบ่เคลื่อนเนี่ยฮะเดี๋ยวมาทดสอบกันเมื่อนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ กล้อง VTR สี่ สิบหก เอ็กซ์ สี่สิบสอง นะ AOE นะครับตัวใหม่นะครับ เป้าสะอาดนะครับ กลุ่มแรกนะครับผมจะยิงไปที่ ตัวต่อนะครับตัวต่อบริเวณหัวนะครับ กลุ่มที่สองจะยิงที่เข้าไปที่ X นะครับกลางตัวนะครับ ระยะยี่สิบเมตรเองนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ กล้อง VTR นะครับ Discovery VTR สี่ สิบหก เอ็กซ์ สี่สิบสอง นะครับ เป็นตัวไม้นะครับฝาดำนะครับ อ่า อ่า C นะครับ อ่า สี่ สิบหก นะครับผม ผมซูมที่ C เท่าเองนะครับ ติดกับ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด จากกัวครับ อ่า มาเบิ่งกันทดสอบนะครับ หานัดแรกนะครับผมจะยิงไปที่ตัวต่อนะครับบริเวณหัวรูปหัวนะครับของเป่าค้นนะครับ กล้องตัวนี้ผมเซตมาแล้วนะครับแต่ว่าผมสิให้เปลี่ยนแปลงว่า เอ่อเรามาทดสอบว่ากล้องสิเคลื่อนบ่เมื่อมีการกระแทกนะครับ หรือการสะพายไปแล้วมัน มันสั่นสะเทือนจังซี่นะครับกล้องเขาสิเคลื่อนบ่นะครับสำหรับรุ่น VTR สี่ สิบหก หน้าสี่สิบสองหน้าเลนส์สี่สิบสองมิลนะครับ AOE นะครับหานัดแรกนะครับ ไปกันเลย บริเวณหัว โอเคครับ ตัวต่อนะครับ หานัดแรกนะครับ ที่ตัวต่อนะครับ กลุ่มของผมประมาณนี้นะครับ มือบ่ถึง <laughs> มีหลุดอยู่นัดหนึ่งนะครับ ต่อไปที่ยิง X นะครับผม ก่อนที่ยิง X นะครับ ผมจะทดสอบว่า VTR เมื่อเขาเสร็จแล้ว เมื่อได้รับแรงกระเทือนหรือแรงกระแทกนะครับ สิมีการเคลื่อนบอนะครับผม ผมทดสอบโดยการนะครับขออยากกระแทกนะครับ ผมขอทดสอบวิธีนี้นะครับ เพียงพอแล้วมั้ง <laughs> ผมว่าพอแล้วมั้งเนาะ โอเคเนาะ ต่อไปยิ่ง ที เอ็กซ์ นะครับ หานัดนะครับ วิดีโอนี้อาจจะน่าแน่นะครับ <laughs> เนื่องจากเขาต้อง ผมว่าอยากตัดต่อนะครับ เดี๋ยวจะเอามา ผมตัดต่อวิดีโอนะครับ มาทดสอบพร้อมกันเลยนะครับ ใส่ โอเค โอเคนะครับ หานัดนะครับ ยิงไปที่ X นะครับ โอเคครับ ดูเคลียร์นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเป้านะครับ ที่ยิงรอบที่สองนะครับ เรายิง X นะครับ พร้อมกัน ประมาณนี้นะครับ ฝีมือผมเองนะครับ อาจจะหลุดไปนัดหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบกันครับตัวแรกนะครับ กลุ่มแรกหานัดที่หัวนะครับ ที่ตัวต่อนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ หลังจากกระแทกปืนนะครับ หลายเทื่อผมไม่ได้นับซ้ำกะมายิงเอกนะครับ หานัดนะครับผม สำหรับผมแล้วผมคิดว่าโบเคลื่อนนะครับผม ถึงได้รับการกระแทกนะครับ ขึ้นอยู่การติดตั้งน้ำนะครับผม อ่าครับ สำหรับการ ทดสอบนะครับ ว่ากล่อง VTR นะครับ สี่ขีดสิบหก เอ็กซ์ สี่สิบสอง นะครับ AOE ตัวนี้นะครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ ยิ่งเซตกล่องได้แล้วนะครับ เมื่อได้รับแรงกระแทกหรือการสั่นสะเทือนนะครับ มีการเคลื่อนบอนะครับ จริงๆแล้วสำหรับผมเองนะครับ ผมถือว่ากล่องยังใส่ได้ดีนะครับบ่มีการเคลื่อน นะครับผม ส่วนพี่น้องกะลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับว่า เคลื่อนหรือบ่เคลื่อนนะครับ นะครับผม บางนัดนะครับบอกอยู่ที่มือผมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าบ่บ่เกี่ยวกับตัวปืนหรือว่าตัวกล้องนะครับ อาจจะมีการลั่นออกไปนะครับ พี่น้องเองนะครับ บางนัดที่ลั่นออกไปมั่นใจหรือยังว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าเฮาเหนี่ยวไก การควบคุม ระบบการหายใจนะครับ การเหนี่ยวไกนะครับ แรงที่ตึงไกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกนัดบอนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ บ่มากกันหน่อยนะครับสำหรับ พี่น้องหลายท่านนะครับบ่ว่าจะเป็นกล้องรุ่นอื่น หรือกล้องรุ่น VTR นะครับ กล้องรุ่นอื่นกะ กะกะ ของผมก็ใช้วิธีการทดสอบแบบนี้นะครับ ว่ามีการเคลื่อนบ่นะครับ หลังจากที่ตั้งไปแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมฝากไว้นะครับปลาแดกแบกปืนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ